นมลชนกแก้วเกตชื่อทางธรรม แก้วผ่องพุทธค่ะ จะใช้บททบทวนธรรมค่ะ มาทำใจในใจก็คือเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วค่ะ ไม่โกรธ ไม่กลัวเป็น ไม่กลัวตาย ไม่กลัวโรค ไม่เร่งผล รับเต็มเต็มหมดเต็มเต็ม เจ็บก็ให้มันเจ็บปวดก็ให้มันปวด ทรมานก็ให้มันทรมาน ตายก็ให้มันตาย เป็นไงเป็นกัน รับเท่าไหร่หมดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราเชื่อชัดเรื่องกรรมเราก็จะสามารถที่จะทำใจในใจได้ถูกต้องตามธรรมอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการฝึกจิตค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ยเราจะได้จะรับแต่สิ่งดีๆ พอเรื่องร้ายมาเราก็จะไม่ยินดีที่จะรับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกยิ้มรับสิ่งดีสิ่งร้ายให้ได้ในทุกเรื่องค่ะ พอเราทำใจในใจแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่โกรธไม่โทษใครค่ะ เกิดอะไรก็ท่องเสมอค่ะว่าเราทำมามากกว่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องยินดีให้ได้ แม้ไม่ได้ดั่งใจ ก็ต้องยินดีให้ได้ค่ะ ถ้าเรายินดีได้นะคะ เราก็จะไม่ทุกข์ค่ะ กายก็จะเบาเท่ากับฝุ่นปลายเล็บค่ะ เพราะว่าเราดับทุกข์ใจได้ ก็มีผลมากเลยค่ะ ต้องทำใจในใจยินดีนะคะ ทำให้เบาเบากายเบาใจ ก็ลองเอาความยินดีไปทำใจในใจดูนะคะ